โอ้โห ผ่านแล้วครับ ทาดา ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ไอ ดี ปลาเผา part ที่สองกันแล้วนะครับ เป็น part ที่ เอ๊ะ เรียกว่า อี พี สิ เป็น episode ที่ผมจะผ่านโกเลม B สิบ ก่อนนะ ถึงจะมาอัดให้ได้รับชมกัน ซึ่งผมก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมผมถึงมาเป็นทีมนี้ได้นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลย เกสแป๊บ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 ก่อนที่จะเป็นทีมนี้เนี่ย ผมอลองทำดูอยู่หลายทีมด้วยกัน หลักๆแล้วก็ทีมนี้แหละ ตอนแรกผมใช้เจ้าเพนกวินลมแทนพิกซี่นะครับดู rune พิกซี่ดิ rune พิกซี่คือแบบ <laughs> ขาดช่องนึงเนี่ยผมหา rune ไม่ได้เดี๋ยวผมกะว่าจะฟาร์มให้มันได้ก่อนแล้วถึงมาใส่นะครับ เออเนี่ยมันเป็นธาตุลมไง ตัวแรกเลยก็คือเจ้าตัวนี้ใช่ไหมลาพีสเป็นตัวละครขึ้นหกดาวเป็นตัวแรกผมก็เอามาขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าในอนาคตผมกะจะเปลี่ยนนะครับ เจ้าลาพีสเนี่ยกะจะไม่ใช้มันอยู่ยงคงกระพันขนาดนี้ แล้วก็อีกสองตัวนี้ฟานกับลอเรนเนี่ยผมลองคิดแล้วว่าจะใช้ตัวไหนดี ไปหาตัวอื่นใช้ดีไหมใช้ลูลูหรือว่าจะใช้ตัวที่มันเป็นฟิวชั่นตัวใหม่เจ้าฮูกลมอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มันจะเปลืองทรัพยากรมากจนเกินไปนะ ผมก็สุดท้ายผมก็ยังมองว่าคู่หูลอเรนกับฟลานเนี่ยยังเป็นคงเป็นคู่หูที่ดีที่สุดอยู่ มันลดเกรดทุก turn เออมันลดเกรดทุก turn เพราะว่ามันเป็น passive แล้วก็ตีสามฮิตทำให้โอกาสลดเกรดเนี่ยสูงขึ้นด้วย แล้ว skill สองมีลบ buff ด้วย แต่ในขณะเดียวกันข้อเสียของตัวนี้เนี่ยก็คือมันตีหลายฮิตนี่แหละครับ <laughs> เพราะไอ้เจ้าโกเลมเนี่ยมันถ้าเกิดเราตีหลายฮิตไปเรื่อยๆเนี่ยตัวไหนที่ตีครบหกฮิตหกฮิตใช่ไหมเออไม่หกก็เจ็ดฮิตนี่แหละครับ ตัวนั้นน่ะจะโดนเคาน์เตอร์โดยบอสซึ่งเจ้าบอสโกเลมเนี่ยเคาน์เตอร์มาแรงมากนะครับถ้าเกิดว่า rune คุณไม่แน่นเป็น rune ผู้เล่นใหม่แบบผมตอนนี้เนี่ยโอกาสที่เจ้าลอเรนจะตายจากการ counter attack จะมีสูงมากนั่นเอง ข้อเสียเนี้ยเป็นข้อเสียเดียวกับฟลานเลย เพราะว่าฟลานเนี่ยคือแม้ว่า skill มันจะดีมากๆนะครับ มันมีแบบ heal buff ดาบ buff วิวใน skill เดียวกัน skill สองก็มีล้าง buff ให้เพื่อนด้วย แล้ว skill หนึ่งเนี่ยดาบหักให้บอสได้อีกต่างหากเออมัน skill มันค่อนข้างที่จะดีนะอ่าแต่ข้อเสียที่ผมมองเห็นก็คืออ่าหนึ่งละ skill มันตีสามฮิตนะครับเหมือนกับไอ้เจ้าลอเรนเลยนะครับโอกาสที่มันจะสะสมค่าพลังให้บอสเคาน์เตอร์เรามาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เจ้าฟลานโดน counter attack ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่ามันเป็นตัว sup ใช่ไหมเราสามารถทำอึดได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสะสม stack ไปสูงมากๆแบบให้มันได้สี่หรือห้าเงี้ยแล้วตัวสุดท้ายที่เขาตีบอสดันกลายเป็นตัว damage ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอินุมืด เจ้าแมวลม หรือเจ้าลาพิสก็ดีเนี่ย ตัว damage ของเราเนี่ยแทบตายได้เลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามัน อ่าตัว damage เนาะทำเลือดยากอยู่แล้วอะนะเออนี่แหละเป็นข้อเสียที่ผมมองเห็นของเจ้าฟานกับลอเรนนะครับก็คือตัวดำมันมันมันตีหลายฮิตเกินไปเนาะข้อเสียอีกอย่างของฟานก็คือ skill สองเนี่ยมันค่อนข้าง อ่าดูจะ useless นิดนึงเนาะถึงแม้ว่ามันจะดูดีอยู่ที่แบบว่า ลบ buff ให้เพื่อนได้แต่มันก็ลบ buff ให้แค่ตัวเดียวขณะที่อ่าแล้วเวลาเราเล่นเป็นทีมเนี่ยเราก็ต้องการให้ทุกตัวอยู่ในสนามเนาะคือการช่วยแค่ตัวเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราชนะได้มันไม่ได้ช่วยให้เรา save ได้อะไรขนาดนั้นเออเนี่ยคือถือคือแบบแม้ว่ามันจะทั้งสองตัวนี้จะเป็นข้อมีข้อดีมากมายก็ตามแต่ข้อเสียก็ตามที่ผมบอกไปเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครที่มีตัวละครที่ดีกว่าสองตัวนี้แล้วใช้งานได้ดีกว่าก็ลองใช้กันดูเนาะแต่ผมก็อ่ะในเบื้องต้นแล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็จัดว่าดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้แล้วตัวละครในทีมนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าดีที่สุดเลยที่คุณหาแทนไม่ได้อีกแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าอินุกามิมืด <laughs> อินุมืดเนี่ยถ้าใครรู้ก็จะก็จะพอรู้นะว่ามันมีปลุก awake ขั้นสองด้วยนะครับซึ่งผมก็คิดว่าผมปลุก awake แล้วนะแต่ผมมาดูดิอ้าวผมยังนี่หว่าคือผมนึกว่าผม awake แล้วเว้ยผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจมันถ้าเกิดว่าผมปลุก awake ขั้นสองให้เจ้าอินุมืดเนี่ยผมคิดว่าทีมนี้น่าจะชัวร์ขึ้นเนาะเพราะว่า damage มันก็จะแรงขึ้นนั่นเองอ่าแต่ว่าในขณะเดียวกันการที่ไม่ awake มันก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะครับจากที่คุณเห็นเลยซึ่งที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยหาตัวไหนแทนไม่ได้แล้วเนี่ยคือผมพูดถึง awake ขั้นสองนะเพราะมันจะตีแรงมากๆตีทีเกือบแสนนะถ้าเกิดว่า damage เราแรงเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณ rune ประมาณนี้คิดว่าน่าจะ สามสี่ หมื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมตีได้ประมาณหมื่นกว่าๆเพราะว่ายังไม่ awake กันเนาะยิ่งอีกฝั่งมี Harmful Effect หรือว่ามี buff แดงเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นข้อดีของเจ้าอินุมืดที่หาใครแทนไม่ได้เลยตัวสุดท้ายนะครับแชนนอนหรือว่าพิกซี่ธาตุลม นะครับเจ้าพิกซี่ลมเนี่ยคือมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่คือใส่แล้วมัน safe นะครับ คือผมลองหลายตัวแล้วคือไม่ว่าจะเป็นเจ้ามาฟนะครับมาฟเนี่ยตัวดีเลยคือผม คือในในด่านก่อนๆอ่ะแบบ บี แปด บี เก้า เนี่ยผมใช้มาฟผ่านนะครับเพราะว่าแบบมันจะทำให้ทีมเราผ่านไวมากนะครับเพราะว่า skill มันเนี่ยมันลด turn skill ให้เพื่อนได้นะครับทำให้แบบเพื่อนได้เร็วแล้วก็แบบอย่างชั้นตรงกลางเนี่ยที่แบบ golem มันจะ stun เราหรือว่า freeze เราเนี่ยตัวนี้มีล้าง buff ให้เพื่อนได้นะครับเออแล้วก็มี buff speed ให้เพื่อนด้วยทำให้แบบเพื่อนเราได้เรื่อยๆนะครับซึ่งทำให้แบบเคลียร์ wave ไวนั่นเองนะครับซึ่งเหมาะมากแต่ข้อเสียคือ อ่า <laughs> ไอ ดี ผมมันทำ rune ไม่สุดไม่ไหวนั่นเองนะครับคือผมเอาตัวเนี้ยลงแล้วทีมตายเออเพราะงั้นผมก็เลยแบบอ่ะ ใช้พิกซี่ก็ได้วะ เพราะว่า skill มัน safe มากๆนะครับ ก็คือ skill มันเนี่ยมี buff defense นะครับ มี buff โล่ให้เพื่อนทั้งทีม สาม turn นะครับ และ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยมี buff ฉลับด้วยนะครับ buff slow กับ buff ฉลับนะครับทำให้บอสตีเราเบามากๆ แล้วก็ turn บอสเข้าช้ามากๆ เพราะว่ามี buff slow นั่นเอง แต่ผมก็มองว่าพิกซี่ลมไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ว่าแค่มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่ในช่วงเวลาที่แบบแรกๆเท่านั้นเองนะครับ มันทำให้ผมเล่น บี สิบ ผ่านไง ในขณะที่ลงตัวอื่นไม่ผ่านนะ เออแต่ในอนาคตเนี่ยผมกะจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเนาะผมกะจะไม่ปั้นมันขึ้นหกดาวหรอกนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะได้แมวลมมานะครับ แล้วก็ผมกะจะ fill อีฟิตมืดนะครับ เพราะอะไรใช่ไหม ตอนแรกผมไม่ได้มองอีฟิตมืดเลยก่อนที่จะมาเล่นใหม่ แต่ว่าพอมาเล่นใหม่แล้วเนี่ย quest กิจกรรมอ่ะ คือมันมันบิวให้เราทำอีฟิตมืดเว้ยคุณ คือแล้วเนี่ย quest ผู้เล่นใหม่ครับ มันบิวให้เราเนี่ยสุดท้ายให้เราใช้อีฟิตมืดแล้วเราจะได้ rune Violence โหดๆมาด้วยนะครับ เออ ผมก็เลยอ่ะกะจะ fill อีฟิตมืดมาลงโกเลมละ คือเอามาแทนตำแหน่งอัศวินเวทมนต์ธาตุน้ำหรือว่าไอ้เจ้าลาพีสเนี่ยนะ คือตัวเนี้ยคิดมันมันดีกว่าแน่นอนแหละในถ้าเกิดว่าคุณลง บี สิบสอง นะครับมันทำให้คุณชัวร์ขึ้น แล้วก็คือมันแทนตำแหน่งมาฟหรือว่ากวินลมที่ผมบอกเมื่อกี้คือมันล้าง buff ให้เพื่อนได้ทำให้เราชัวร์ขึ้นนะเนาะ buff มาใหม่เนี่ยโหดมากนะครับ คือ โหดจริงคือมัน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 วน turn เร็วมาก ถ้าเกิดว่าเราติด debuff ทุกทั้งทั้งทีมนะอ่ะลองกดฟาร์มดูซะหน่อย เก้าสิบแปด แล้วอีกนิดนึงก็จะ level up และไหนดูซิว่าในวันวันนี้ผมจะ level up ไหมนะ ดูคุณดูเงินผม <laughs> คือแบบบวกกว่าจะบวก <laughs> ยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เงินหายากจริงๆนะเออเพราะงั้นการจะใส่ rune ถอดเข้าถอดออกเนี่ยต้องคิดดูดีๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะชิบหายได้นะ โอเค ถ้าบอสตรงกลางปะผ่านได้โดยที่ตัวละครเราไม่ตายเนี่ย พอเข้าห้องบอสเนี่ยก็การันตีได้เลยนะว่าทีมนี้น่าจะผ่านนะนะฮะ อืม เปิด เออแต่โดนโดนโดนเสาบอสตีสองฮิตนี่คือแบบ แทบตายนะ ก็ถ้าเกิดว่า มันผ่านเนี่ย ผมจะใช้ทีมนี้เล่นไปก่อนสักพักให้มันมี rune ดีๆหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ ฟานตายแล้วจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> ถ้าอินุมืดเราแรงกว่านี้เนี่ยคิดว่าผ่านชัวร์นะ แต่อย่างตอนเนี้ยคือ damage มันเบาไปหน่อยเนาะอืม เพราะงั้นเดี๋ยวผมต้องไปทำ อินุก่อนนะอ่า แพ้ครับ <laughs> โอเค อ่ะ อย่างน้อยมันก็ผ่านแล้ววะ นะ ถ้าคุณไม่เชื่อผมนี่ไคลอส ผมผ่าน แล้วก็ได้ไอ้เจ้าคัมภีร์แสงมืดมานี่ เดี๋ยวผมมาเปิดกันท้ายคลิปเนาะ น่าสนใจ นี่ใจแอนก็ได้ scroll legendary มาด้วยนะครับ อืม ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลย แล้วก็ dungeon อินุมืดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูทีม เพราะว่าผมทำทีมไว้แล้ว เหลือแค่ฟาร์มเท่านั้นเนาะ อินุกามิมืด ผมกะจะลงชั้นสามนะครับ ด้วยทีมนี้นั่นเอง เฮ้ย skill ยังไม่เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวไป up skill ก่อนดีกว่า สี่ตัว มีพอแน่นอน เพราะว่าฟาร์มมาเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าวพอดีเลยนี่ว่า ปึ๊บ ตอนแรกนึกว่า นึกว่าผม awake แล้วนะ เลยแบบไม่ได้สนใจมันนะ คือแบบมาดูทีหลัง เอ้า ยังไม่ได้ awake แต่ว่าที แต่ว่าด่านสามเนี่ยน่ากลัวตรงที่อีนุไฟมันมีโอกาสตะปบเราแบบ สิบ ฮิตนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ จี จี นะฮะ จี จี easy <laughs> ไม่มีทางชนะได้เลย เจออินุแบบ อาร์ เอ็น จี แบบนั้นน่ะละ โอ้โห โห เสาเกาะแตกทุกตัวฮะ อย่างโหด มีโอกาสตะ มีโอกาสแพ้มั้งเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่าเสามันแบบโกงมากเลยอะ แต่เดี๋ยวรอดูก่อน แต่ที่เล่นมาเนี่ยก็ยังไม่แพ้นะ เออ โอเค ก็ผ่านได้นะ ไม่ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นัก เนี่ยเหลืออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็จะเต็มแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะได้มีอินุบุกเอาปะเบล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 ขั้นสอง ไม่ได้เล่นกัน โอเค ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาพูดถึงส่วนอื่น คือวันนี้เนี่ยผมมีเวลาเล่นทั้งบ่ายเลยนะครับ คือตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วเนาะ คือช่วงบ่ายผมไม่มีงานอะไรให้ทำนะ ก็มาเล่น ทั้งวันเลย ใน <laughs> อย่าหาทำตามแบบนะ แล้วกิจกรรมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย มันแจกพวก ของขึ้นห้าดาวเยอะมากนะครับ ผมก็เลยแบบว่าตัดสินใจขึ้นฟานกับลอเรนนะครับ ซึ่งช่วยผมได้เยอะเลยนะ เพราะว่าคือตอนแรกผมก็คิดว่า rune ผมจะพอ แต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่พอครับ rune แบบว่าบอสอัดตายนะ ผมก็เลยเอาขึ้นหกดาวไปแม่งเลย ไม่ต้องสนใจละ เพราะว่าตัว damage ที่ผมต้องการเนี่ย มันก็ยังไม่มาเกิด ไอ ดี ผมสักทีนะ ผมก็เลยอ่ะขึ้นไปก่อนละกัน เพราะยังไงผมคิดว่าฟาร์มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ อย่างตอนนี้เนี่ยยังขึ้นหกดาวได้อีกเลยนะ แล้วอย่าง quest ถัดไปเนี่ย คือผมกะจะทำ fusion monster นะครับเนี่ย สามตัวนี้เนาะ ผมก็ไล่ทำไป เป็นเกือบเกือบครบแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้เจ้าแต่ติดตรงที่ตัวละครผมยังไม่ครบนะครับ ยังเหลือขาดอีกสองตัว เจ้านางลิมกับ เจ้าแบร์แมนนะครับเนี่ย หาไม่ได้ครับ เพราะงั้นผมต้องเปิด scroll เรื่อยๆโอ้โห level up แล้ว เออ ดีมากเลย แต่ว่าเอาไว้ก่อน เนี่ย คือผมผมกำลังทำตัวนี้อยู่ เหลืออีกสองตัวที่ผมยังไม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ได้จากกิจกรรมมาแล้ว เพราะงั้นเพียงไม่กี่วันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้อีฟิตมืดมายนโฉมแล้ว แต่ถ้าเกิดผมได้อีฟิตมืดมาเนี่ย ผมก็มีแนวโน้มที่จะผ่าน บี สิบสอง ได้นะครับ เออ แล้วถ้าผมผ่าน บี สิบสอง ได้เนี่ย เดี๋ยว อี พี สาม ก็จะตามมา เร็วๆนี้นั่นเองนะครับ จะ <laughs> เป็นงั้นหรือเปล่าวะ ไหนเดี๋ยวดูกิจกรรมกิจกรรมสิ เก็บคงเก็บของกันให้เรียบร้อย เราจะได้ เอามาเปิด scroll เล่นกัน ยังสี่อยู่เลยครับ ขาดอีกหนึ่งเท่านั้น อ่ะเนี่ยครับ rune เผื่อใครอยากดูนะครับ เผื่อจะทำตามไอ้ตัวนี้มัน rune ฟรีอยู่แล้วนี่ไม่ต้องไปดูหรอกฮะ ล้อเล่นนะครับ stat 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 อ่าภาพรวมประมาณนี้นะครับ rune ที่ผมใส่นะช่องสอง ช่องสี่ ช่องหก โอ้โหง่อยมาก ช่องหนึ่งไม่ได้บวก ช่องสาม แล้วก็ช่องห้านะครับอ่า ช่องช่องหนึ่งใส่เพื่อจะให้มันได้เซตนะนะ เออ แล้วก็ สอง rune นี้ยังไม่ได้บวกเลยครับ เนี่ยถ้าเกิดบวกก็จะอึดขึ้นนะ แต่ผมไม่มีเงินแล้วไง เงินผมมีไม่ถึงแสนอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเลือดก็น่าจะแบบเฉียดเฉียดหมื่นห้าได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟลาน นี่ฟลาน stat ตั้ง stat ก็ประมาณนี้ ช่องสอง ช่องสี่ ช่องหก ช่องหนึ่ง ช่องสาม ช่องห้า <laughs> หลายๆ rune เนี่ยมันได้ออฟรองมาดีเยอะเลยนะ จากที่ผมเล่นเนี่ย ดูดิ เอช พี Defense อย่าง rune เนี้ยครับ เป็น rune normal นะครับ แต่ว่ามันให้ออฟดีทั้งนั้นเลย ถือว่าผม enjoy กับการบวกมากๆนะครับ โดยภาพรวมอะนะ เนี่ย อย่างนี้ก็บวกลง เอช พี เออ ถือว่าใช้ได้เนาะ ความจริงแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าฟานเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องใส่ Attack นะครับ เออ แต่ว่า rune มันผมหา หาไม่ค่อยหาได้ไม่ดีเท่านี้แหละครับ เออ ถึงจะใส่ rune เลือดแต่ว่า เนี่ย อย่างมันก็มี เอช พี เป็น off long นะครับ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็ฟานเนี่ย Attack เนี่ย มันก็ทำให้เจ้าฟลาย skill สอง heal ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ เออ มันก็มีข้อดีอยู่ แต่ข้อดีนั้นเนี่ย มันก็สู้ใส่ เอช พี ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณมี เอช พี ก็ใส่นะ อ่ะ อินุก็เนี่ยไม่มีเงินบวกเช่นกันนะครับ <laughs> บวก status หลักไปหมดแล้วนะ เออ ก็ได้ประมาณนี้เนาะหนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง สาม ห้า stat รวมก็ประมาณนี้ เออ ก็พอได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ทำ crit rate ได้ เก้าสิบเก้า เลยแหละนะ <laughs> สุดจัดประดัดบอกนะ แล้วก็จะพิกซี่นะครับ คือ rune อย่าทำตามเลย คือเป็น rune ที่แบบ ทุเรศมาก แล้วก็แผนต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย ก็ หอร้อยไหมเออ หอร้อยเนี่ย ทีมผมใช้ผู้กันลมใครใครว่าไหม <laughs> <laughs> ไหนบอกหน่อยดิ <laughs> คือผมเปิดปากว่าจะไม่ใช่ผู้กันลมแต่แบบหอร้อยจำเป็นไหม <laughs> คือผู้กันลมมันโกงมากในหอร้อยนะคือแบบ <laughs> ถ้าเกิดใช้เนี่ยคือแบบโกงมาก ก็ถ้าเกิดทีมที่ผมจะปั้นหรอก็ตามประมาณนี้ป่ะ แล้วก็ อาใช้ไอ้นี้เป็นตัวทีมแรกๆแต่ว่าอาจจะฟิลผัวไฟมาใช้ในตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยอีกตัวนึงเดี๋ยวผมต้องหาตัวแบบพิษอะเออแต่ผมยังไม่มีตัวพิษดีๆเลยครับถ้าผมใช้ผู้กันลมเนี่ยผู้กันลมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ บี สิบสอง นะครับถ้าเกิดผมจะผมจะทำเนี่ย ผมกะจะเล่น บี สิบ ให้มันมีรูนพอสมควรก่อนแล้ว บี สิบสอง นะผมกะจะเปลี่ยนเป็นอ่า อ่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นแมวลมถ้าเกิดมีแมวลมก็จะดีมากนะครับส่วนตัวเนี้ยจะเป็นอีฟิตมืดนะครับที่ผมคิดไว้เออเดี๋ยวผมลองปั้นมาดูก่อนว่ามันจะสามารถเล่นผ่านได้ไหมนะเออแต่ผมคิดว่าน่าจะได้ฟาร์ม บี สิบ จนแบบมีรูนแน่นประมาณนึงเนี่ยคิดว่าที่ผมบอกเนี่ยน่าจะผ่าน บี สิบสอง นะฮะ เออนี่เป็นการคาดคะเนล้วนๆเลยนะ ต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไง อู้ มาเปิดกันดีกว่านี่คุณดูผมแบบมี <laughs> ฟาร์มเป็ดล้านชาติก็ไม่หมดอ่ะแบบ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะแม่มดน้ำผมก็ได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะปั้นอยู่อันนี้แบร์อันนี้วอลแบร์นะไม่ใช่แบร์แมน นะอันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับแต่ที่ผมอยากได้คือธาตุไฟนะครับเพราะงั้นไม่มีตัวไหนที่ผมอยากได้เลยไม่เปิดละกันเนาะ ปุ๊บอี แหม ปุ๊บ ชื่อโอ werewolf เลทโอ้โหเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับมารีบเปิดเลยเผื่อจะได้ตัวใหม่กับเขาบ้างนะ โอ้โหไม่ผ่านเลยครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะ คือ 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 ไม่ผ่าเอ้ยนี่นี่เออนี่ไงผมได้มาแล้วครับตัวเนี้ยนางริมนะครับผมจะสามารถฟิลอีฟิตมืดได้แล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวนะเออ คือแบร์แมนธาตุน้ำนั่นเอง ธาตุมืดกับตัวนี้เปิดอันไหนก่อนดีครับ เปิดไปเลยไปพูดเอ้าเงินหมด the fuck อ่ะ ไม่ผ่าเว้ยสัตว์อุตส่าห์แบบโกเลมแสงโอ้โหมันตัวละครที่ผมอยากได้มากๆนะในไอดีหลักอ่ะคือ ก่อนแบบช่วงที่ผมยังไม่เคยได้เนี่ยผมอยากได้แม่งมากๆนะฮะแม้ว่าจะได้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยก็เหอะ <laughs> แต่แบบเออมันตัวมันอยากได้ คือไม่เคยอยากได้อะก็เลยแบบรู้สึกดี ผมจะหาเงินจากไหนครับเนี่ยขายได้แปดร้อยกว่า ทุเรศมาก เปิดไปไม่พูดพร่ำทำเพลงขอตัวดีๆ อ๋อลูกเต๋า ไม่รู้ทำอะไรได้ นะฮะไม่เคยเหลียวเหลียวตาแลมองเลย นะครับใบสุดท้ายผมใช้เงินซื้อแล้วกันเนาะ ใบสุดท้ายละ ปึ๊บเปิดไปเลยขอห้าดาวตัวที่สองในไอ เอ้าแวมเอ้า ผมก็ไม่ต้องฟิลแล้วดิเอ๊ะคือผมฟิลได้แล้วเนี่ยครับ คือผมเปิดได้แต่ผมฟิลได้แล้วครับ อ๋อผมต้องปลดล็อกมันก่อนถึงจะมาอันนี้ได้เนี่ยผมฟิลได้แล้วครับแล้วผมก็เปิดได้ เนี่ยผม ฟิลได้แล้วแล้วเปิดได้ครับ อ่ะเอาเงินไม่พอช่างมันนะ คือผมต้องมาฟิลอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็น quest คือผมเปิดได้เนี่ย quest ไม่ขึ้นนะครับเอ๊ะหรือว่าขึ้นวะขึ้นอ่ะผมก็ไม่ต้องฟิลแล้วดิการเปิดมอนก็ถือเป็นการฟิลเหมือนกันนะเออเพิ่งรู้นะเนี่ยทำไมไม่เปิดได้พวกอันดีนพวกอะไรงี้วะจบกันไปนะครับกับ SMW Re ใน part สองนะครับของ ไอ ดี ปลาเผากันในวันนี้นะครับดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีความคิดยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็หากคุณดูช่องนี้มาได้สักพักแล้วเนี่ยแล้วคิดว่าจะตามดูคลิปต่อๆไปจากผมแน่ๆแล้วนะครับก็วานช่วยกด Subscribe กันให้หน่อยเนาะเพราะว่าผมจะได้มีเหตุผลในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง แนะนำ playlist เรื่องที่ไม่มีใครสนใจบอกคุณ ถ้าผมไม่บอกแล้วคุณจะรู้ได้ยังไง อ๋อหาเอาตามเน็ตก็ได้เหรอ <laughs>